คือผมไม่เข้าใจเว้ย สาวๆจะเลือกหัวคาบุกิไปทำไมวะทำไมมีแต่คนอยากได้หัวคาบุกิกันนะครับทั้งที่คนหล่ออยู่ตรงหน้า คือผมหล่อนะผมหล่อผมรู้ตัวว่าผมหล่อนะครับแต่แบบสาวๆอยากได้คาบุกิเยอะเกินผมก็อยากได้เหมือนกันครับแต่มันไม่ออกให้ผมเลย ผมสุ่มไป 10,000 เพชรนะครับใน stream ไม่ออกให้ผมพูดดูดิครับชุดก็ขี้ก้างๆนี่ครับผมมีเข่างอกเท่ๆผมขาวๆเท่ๆถือดาบกระแดะกระแดะเท่ๆมันแบบนี้มันต้องมากับคนหล่อแบบผมแล้วนะคือผมจะให้โอกาส GM ใหม่คือแบบ GM เป็นแฟนผมนะครับตัวเองจ๋า สงสัยเขาต้องพูดเพราะใช่ไหมครับเนี่ยคือผมต้องพูดเพราะใช่เปล่าตัวเองถึงจะยอมบอกให้เขาอะคาบุกิ ผมอยากได้คาบุกิมากๆเลยนะครับ ผมก็จะมาสุ่มอีก 1,000 เพชรนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่าทุกคนก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วย มันออกแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่ นี่คืออาการคนที่จัดไป 10,000 เพชร โหคว่ำเบอร์เลยครับ โอเค ผมก็จะได้ชุด ไปจีบสาวในฟรีสไตล์แล้วนะครับผม โอเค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 ผมได้แล้วผมได้แล้ว ผมได้แล้ว แน่นอนนะครับถ้าทุกคนอยากได้แบบพี่นะครับหรือแบบผมนี่นะครับน้องแป่งก็ต้อง step แรกหน้าตาดีแบบผมก่อนไอ้ นี่ ไล่เดินจอรอเดินใจไอ้ฮีฮีฮีโอ้โหเสียงหายเลยครับต้องกินน้ำก่อน ต้องพูดรอมันลาสดสามิลา เฮ้ยแต่ผมเสียงดังไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวย่ารู้ว่าผมแอบขโมยตังย่ามาเติมเกม เพราะว่าตอนนี้นะครับเที่ยงคืนโอ้โหมาเราจะเข้าคาบุกินี่แหละครับไปจีบสาวในฟรีสไตล์กันนะวันนี้นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยว step แรกนะครับก่อนที่จะไปจีบสาวต้องใส่ท่าทางมาดีๆนะครับผมต้องใส่ท่าทางมาดีๆ อุ้ยนี่ท่าแย่ๆอ่ะมีท่าปาดคอหรือเปล่าครับ อุ้ยปาดคอก็มีนะฮะต้องเน้น act ครับต้องเน้น act นิดนึง เดี๋ยวผมจะเอาท่า ถ้านั่งบัลลังก์ออกนะครับผมแต่ตั้งบัลลังก์ก็เท่ไหมเอาท่าดุกดิกดุกดิกออกแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะใส่เป็นท่าปักคอแทนปาดคอแทนนะครับผม มา นี่นะครับ step แรกก็คือต้องเน้น act กว่าจะออกให้ผม โอ้รู้สึกดีรู้สึกดีใจ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ10,000เพชรนะครับผม10,000เพชรนะฮะโอ้โหหัวคาบุกิ10,000เพชรจ้าตัวเอง มาเลยครับผม step แรกนะครับ first in step เข้าไปเลยครับผม มาดูกันว่าหัวคาบุกิเรานะครับ หรือจะสู้หัวน้องแป่งนะครับไอ้ ระหว่างหัวผมกับหัวคาบุกินะครับหัวไหนจะจีบสาวได้ดีกว่ากันนะครับผม ทำท่ายึดแอคไว้ก่อนเรา โอเคผมไปแล้วไปตามผู้สาวไปดีกว่า ผมเลือกคนนี้ดีกว่าครับผม นี่เลยนี่เลยนี่เลยผู้สาวท้าแตงโมโอ้โหแต่งตัวโดนใจด้วย นี่ครับผมให้ใจไปก่อนเลยเรา นี่ สเต็ปให้ใจให้ใจดีครับ เอาว่ะเอาว่ะมาแล้วครับผม เดี๋ยวนะขอนั่งแอคหน่อยจ้าบาสั้น อุ้ยมีจ้าซะด้วยอ่ะ มาเล่นคนเดียวหรอ วิเขาก็มีท่ากินน้ำชาเหมือนกันอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าเนี้ยคู่ชัดๆนะครับผมนั่งบัลลังก์เลย มากัตตี้อ๋อ พอจะมีที่ว่างเป้าพอจะมีสเต็ปล่อสาวในฟรีสไตล์ ผมต้องเน้นเปิดไมค์อ่ะผมชอบเปิดไมค์คุยกับผู้สาวนะครับผม สเต็ปได้พี่แป๋มมา พอจะมีที่ว่างเปล่าอ่ะ ที่ว่างไหมครับ อ๋อเต็มที่ละโอ้โหเสียดายจังอ่ะ เกมแรกเขาเต็มที่ไปแล้วนะครับผม โอเคเราไปแมตช์ที่2ต่อกัน หวัดดีที่รัก หวัดดีครับคิดถึงกันหรือเปล่า
<chuckles> ดูเสียงเลย
คิดถึงพี่แป๋มไหมอ่ะ
อะไรคะ
พี่ไอคิดถึงพี่แป๋มเปล่า
ไอ้น้องแป่งเหรอ
ใช่คือแบบผมมาเติมเอาคาบุกี้
อืมอันนี้ไม่ได้ stream ใช่ไหม
พี่ไอคิดว่า ผมหมดไปกี่บาทกับคาบุกี้
5 บาท
โอ้เกิน
ลาเล่นอ่ะ 500
คือ ผม อ๋อผมหมดไปชุดนี้ตั้งแต่ผมเล่นฟรีไฟมาชุดนี้ผมหมดไปเยอะสุดละ
อะไร
10,000 กว่าเพชร
โอ้โหเติมบ้างดิ
โอ้โหโคตรแพงอ่ะเกือบ 3,000 โอ้แบบโอ้แพงเกิน ผมยังทำใจไม่ได้เลยครับ
เติมให้เราบ้างดิ
ผมยังทำใจไม่ได้เลยเดี๋ยวผมไปจีบสาวละพี่ไอ้ก็ไปหาพี่แป๋มเถอะไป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 นี่ ผมไปละผมไปละ
โอเค
จุ๊บจุ๊บ นี่แหละครับผมความหล่อผมนะไปครับ เดี๋ยวเกมนี้นะครับผมได้ไปใส่คาตานะมานะครับเราจะถือคาตานะไฟนะครับรอบนี้อ่ะนี่รอดูทุกคนรอดูทุกคนรอดูเฮ้ย โคตรหล่อ โอ้โหพอถือคาตานะไฟแล้วหล่อมากมากครับ ไปครับผม เลท่อหล่อเท่ อุ้ยมีคาบุกิมาเหมือนกันอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีครับเราคุยได้ด้วยไหมอ่ะ อุ๊ยมุมนี้น่ารักจัง มุมนี้น่ารักจังให้ดอกไม้ก่อนละกัน อุ๊ยให้ใจผมด้วย สงสัยรู้นะครับว่าเราหล่อ ดีครับไปเลยดีครับไปเลยมีให้ใจผมด้วยเอากินน้ำก่อนละกันครับ เดี๋ยวเราจะเน้นชวนคุยทุกคนต้องถามว่าตีว่างหรือเปล่า มาคนเดียวว่างไหมล่ะอุ๊ยเข้าทาง เข้าทางเลย เดี๋ยวผม <laughs> เขาจะตอบมาว่าอย่างไงวะทุกคนเข้าทางเลยนะครับผมกดคำก่อน อุ้ยเขาถือคาตานะไฟฟ้าซะด้วย เดี๋ยวเชิญไปนะ โอเคผมคือแบบเข้ามาปุ๊บได้สาวปั๊บ ต้องรอขนาดนี้ครับหัวคาบุกี้ หัวคาบุกี้ปะทะหัวแป๋งอะครับ สวัสดีครับ
เอ้ยสภาพพี่แป๋วเอ้ย
พี่แป๋มมาซ่าน
ตอนแรกเรา
พี่แป๋มมาซ่านผมชื่อแป๋งครับ
เอ้ยพี่อย่ามาคิดตัวเด้อ
ผมไม่ขี้จู้หรอกครับ ย่าสอนมาว่าห้ามพูดโกหกผมไม่เคยโกหกหรอกครับ
เข้าไป ตอนแรกนึกว่าไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ไงครับผมชื่อแป๋ง
ไม่เชื่อ
เนี่ยผมอุตส่าห์ใส่หัวคาบุกี้มาเลยนะครับเนี่ย พี่สาวชอบหัวคาบุกี้หรือหัวผมดีครับ
พี่เหงา หัวเขาเมื่อกี้มัน เถ่า ไม่ชอบ
เออเฉยๆเนาะเออเฉยๆใช่ใช่ใช่หัวผมหล่อกว่าด้วยอ่ะ สรุปสั้นๆนะครับผมหล่อกว่าคาบุกิ สาวๆชอบหัวผมครับหัวคาบุกิไม่แลละไม่แลไม่แลไม่แล ก็นั่นแหละนะครับผมถ้าใครได้เห็นความหล่อผมก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ ว่าน้องแป่งนะครับมันจีบติดทุกคนจริงๆแค่ฟรีสไตล์สั่งเกมยังติดละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมได้อยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาคลิปนี้ผมมาระบายเฉยๆไปครับ ฝันดีเห็นผีนะครับผมจุ๊บจุ๊บ
Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I